เอ อ่านว่าสระเอ เท อ่านว่าทอเอเท ฝึกอ่านคำต่อไปนี้กอเอเก จอเอเจ ดอเอเด ตอเอเต บอเอเบ บอเอเบ อเอเอ ขอเอเข ชอเอเฉ ทอเอเถ ผอเอเพ สอเอเส หอเอเห คอเอเค งอเอเง ซอเอเซ ทอเอเท นอเอเน พอเอเพ มอเอเม ยอเอเย รอเอเร ลอเอเล วอเอเว ฮอเอเฮ กอไก่สระเออ่านว่ากอเอเกลอเอเลเกเลฮออาฮาฮอเอเฮฮาเฮ
ก็ ค่ะ
ซอเอเซมออามาเซมาอา ทอเอเท ยออายา อาเทยา ตออาตาดออูดูวอเอเว ลออาลา ตาดูเวลา ปออูปูนออานา ขออาขากอเอเก ปูนาขาเก
ต่อไปตออาตาสออาสาเลยค่ะ
ตออาตา สออาสา ซอเอเซ มออามา ตาสาเซมา ตออาตา ขอเอเข ตาเข
สออาอะไรคะ
สออาสา กอเอเก สาเก
ฮอเอ
ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮฮา อเอเอ บออีบี เอบี
ต่อไปลูก อะไรคะ
ซอเอเซ มออามา เซมา
ค่ะ
ขออาขา กอเอเก ขาเก
ค่ะมอเออะไรคะ
มอเอเม
สออาอะไรลูก
สออาสา เมสา
กอเออะไรคะ
กอเอเก ลอเอเล เกเล
ค่ะ